เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ มาแล้วค่ะแขกรับเชิญพิเศษของเรามีใครบ้างเอ่ย
สวัสดีครับกินไงครับผม
มีผมกิตอีวา
ว้าย
อุ๊ย อันตัวปลอมหรือเปล่าคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยผมกิตงายเหล่าตี้เทพจะมาแบกพี่แป้งใน RoV เองครับผม
กินยายบ้าอะไร เดี๋ยวจุ๊บแจง
จุ๊บแจง
แกต้องรับบทเป็นกายหงิด
อ้าวเหรอ
โอ้โหแล้วก็เรามีน้องใจร้าวด้วยนะคะมาเล่นกับเราในวันนี้แล้วก็มีพี่กิตอีวาเย้
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับผม
โอเควันนี้เราจะเล่นกันแบบไหนดีเรามี pro player เทพๆมาให้เราสองคนแล้วยังไงเนี่ยแป้งก็ต้องเป็นน้องทีริอยู่แล้วเพราะว่า skin น้องสงกรานต์น้องทีริที่ เอ็กซ์ ซี บี เนี่ยมันสวยมากๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้กิตงายเริ่มก่อนดีกว่าว่าเขาจะเล่นตัวอะไรดี
เฮ้ย
อืม
ผมเลือกได้เลยเหรอ
เอ้ยเลือกได้เลย
ผมอยากเล่นไอเนี้ยครับแลสสงกรานต์นะครับที่แบบ skin
อุ้ย
อ๋อ
เขา collab กับพี่ดีเจลาดอะ
และ skin สงกรานต์
ก็ได้ดิครับ skin ของพี่ดีเจอหลาดงั้นจัดไป
ถ้าอย่างงั้นผมกายหงิดเนี่ย ผมจะรับหน้าที่ของ support เองนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยววันนี้กายหงิดเล่น support ให้ครับพี่แป้งครับ
ใช่ ไอ้จุ๊บแจงพี่ขอพี่ขอร้องละพี่ยกมือไหว้ละเลิกเลิกเป็นการหยิบปลอมได้ละขอร้อง
เสียแจงเสียแจงเป็นแล้ว
อ่ะแล้วเดี๋ยวให้ใจเราเลือกเลยดีกว่าพี่ให้
ให้
อา
ใจเราเลือกแบบยังไงก็ได้
จากที่ฟังทุกตำแหน่งเนี่ยผมน่าจะโดนไล่ไป offlane นะผมน่าจะเหลืออันเดียวแล้ว
อืม
เอาเอาตัวที่คิดว่าเทพที่สุดแล้ววันนี้จะพาพี่ชนะได้มีตัวไหนถ้าพาพี่ชนะไม่ได้ใจเราต้องเติมคูปองให้พี่ห้าพันคูปอง
เฮ้ย
งั้นเดี๋ยวผมควักเติมเลยดีกว่า <laughs> จบจบไป
<laughs>
ผมเอาตัวที่ผมถนัดสุดแล้วกันครับ florentino ครับ
อ่า
<laughs>
Florentino
เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะอ่ะคุณคุณคุณ
เฮ้ยกิดเฮ้ยกิด
ใครหัวเราะ
มีประเด็นอะไรกันหรือเปล่าครับ
กิด
<laughs> เอาเปล่าครับไม่มีอะไรครับพี่แป้งรอชมในเกมดีกว่าครับผม
กูห้าสิบบาทกูห้าสิบบาท มาเอากูทำไม
อ๋อโอเคครับผม
ใช่พี่แป้งลอง ลองลองถามน้องๆที่ดูได้เขารู้แล้วว่าผมใน florentino ตึงมากครับคือถ้าพูดถึง florentino ที่เก่งที่สุดใน
โอเคครับ
RoV พูดชื่อผมคนแรก
โอเคงั้นเราหาห้องกันเลยดีกว่าครับแป้งใช้เป็น skin น้องทิรินะคะนางสงกรานต์นั่นเองที่มาใหม่ในตอนนี้นะใครที่ยังไม่มีนะคะอย่าลืมนะอย่าลืมไปแลกเราก็ทำกิจกรรมกันด้วยนะทุกคน
ฮีโร่ทีมเรานี่ผมดูก็ pro league พี่
เฮ้ยฝั่งนู้นก็ได้อยู่ทำไมฝั่งนู้นเขา skin เขาดูแบบเยอะกันเลยอ่ะ
อุ้ย โอ้
พี่ไม้พี่ว่าใช่ไหม
ยกูว่าเราเจอมากินเจอชัวร์
โอ้โฮ
ใช่ไหมทำไม
เจอ
เราเจอ
skin
ใคร
ของยากเหรอ?
มันโหดจังอะ
ยังไงครับยังไงขออธิบายหน่อยครับ
คือ
ผมรู้สึกว่าในแรงนี้ skin มันเท่เกินไปครับ
มันมีความแรง พี่แป้ง ดู skin แต่ละตัวพี่แป้งมันแบบมันเป็นแบบ
อ่าใช่พี่ถึงบอกไงว่า skin แต่ละตัวทำไมมันถึงแบบดูอลังการงานสร้างขนาดนี้
เป็นคนที่เพย์อะ
เอางี้ดีกว่าพี่ไม้ดูเชิง florentino ฝั่งเขาแล้วพี่ไม้จะ
โอเค
รู้เลยว่าเราเจอกับอะไรอยู่
อ่า
โอเคเดี๋ยวผมเป็นคนบอกเอง
แต่ไม่ต้องห่วงครับผมจะปกป้องทุกคน
ใครล่ะ อย่าบอกนะว่าเราเจอตึงๆอ่ะ
พีจูไอ
พี่จุ๊บแจงไปบนพี่ไปบนไปบน
แต่ตึงแค่ไหนยังไงเราก็มีกิจงายใช่ไหม
ใช่ อยู่แล้ว เขาแบกเราได้
จุ๊บแจงมา
กำลังไปพี่กำลังไป เฮ้ย เขาไปไหนหรือเปล่า?
เฮ้ยมาแล้ว
มาเลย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 
กลางขึ้นแล้วนะกลางขึ้นแล้วนะ
จุ๊บแจงระวังรองเท้ากินขานะ เล่นสงกรานต์แบบนี้
ไม่เป็นไรเจจะบอกว่าพี่เจจะปกป้องเทริของแจงเอง
ตอนนี้เราอยู่กับปังปอนะโอ๊ย้
เอ ย
เฮ้ย
ระวังระวัง
อยู่ในป้อมไว้อยู่ในป้อมไว้จุ๊บแจง
แต่รับเองพี่แป้งรับเอง
ไอ้จุ๊บแจงไปแล้ว
เอาเฮ้ยคาบอแล้ว
เอา
ไปเลย
จุ๊บแจงไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับแค่ first blood ครับผม
แป้งต้องบอกว่าในตอนนี้เนี่ยคือต้องรดน้ำดำหัวนะต้องรดน้ำดำหัวก่อน
เอาฮิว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 
อืมพี่พี่เอาปืนฉีดน้ำฉีดเขาเลย
กลางหายหมดเลยอ่ะเฮ้ยขึ้นบนแล้วอ่ะ
อุ้ย เอาเลยเอาเลยโอ้โห
เฮ้ยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
โอ้โห
โอเคพี่ไม้ได้อยู่พี่ได้อยู่ได้อยู่ห้องนี้
จัดไปแล้วครับผม
โอเคโอเค
ถึง skin จะ
โอ้โห
โอเครู้เรื่องรู้
ดูแพงแต่ผมว่าผมไหวช่วยด้วยครับช่วยด้วย
วิว
เออ
ครับ อันนี้เลยครับจัดการมาเลยครับผม
ไม่ต้องกลัวพี่มาแล้ว พี่มาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะตายแล้วจะตายแล้วหลังบ้าน
พี่ พี่ยอมเข้าไปในป้อมมัน
โอ้โห
พี่เข้าไปทำไมพี่ออกมาก่อน
ล้อมล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้หมดแล้ว
เฮ้ยมันมีคนมาครับมันมีคนมาครับ
ล้อมไว้ล้อมไว้ล้อมไว้
ค่ายแล้วครับค่ายแล้ว
เออ
หนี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 ได้แล้วหนี
โอเค
เฮ้ย หิวเราต้องหิวหิวไว้ก่อน
หนี
เฮ้ยพี่ไม้ พี่ทำอะไรเนี่ย พี่ไม้ใช่โห
เฮ้ยมันมีคนมามันมีคนมา ไม่
โอ้โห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 
ข้ามันนี่ครับพี่กิต พี่กิตทำเลือดหนู
หนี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 สิอ่าไม่รู้ครับโดนโดนวูบวูบครับคุณอยู่ดีก็วูบ
สีดำ อ๋อสงสัยจะโดนรดน้ำดำหัวนะ
ใช่อยู่ดีก็วูบครับมามันลงมาลงกลางนะครับ
เฮ้ยสวย
โอ้โห
คุณใจร้าวครับเมื่อไหร่คุณจะทำผลงานครับเนี่ย
เดี๋ยวนะครับ
เออข้างล่างมี
ผมรออยู่นะครับ
เออคุณไม้คุณยังไงครับเนี่ย
มีตรง ไอ้ข้างล่างมัน
กิจงานนี่เขา
นี่
ตึงอยู่ครับ
ไปแล้วนะสามคิวนะ
ข้างล่างมันตึงอยู่ครับ
โอ้แล้วดู แล้วดู skin ดินี่ skin ของพี่ดีเจอราร์ดใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เลยครับ
เท่จัด
โอ้โหเท่เกินเท่สะบัด
เฮ้ย
ไปจุ๊บแจงไปพวกเรายังอยู่
เฮ้ย สองหนึ่ง
อย่าโดนมันนะ
อุ้ยลำตึงๆ
พี่ปกป้องจุ๊บแจงเอง
พี่แป้งถอยมาถอยมา
โอ้ยดูดอกผิดดอกสีเหมือนกัน
แป้งอยู่ป้อมยืนป้อม
อุ้ยยืนเฝ้าให้ยืนเฝ้าป้อมให้ก่อน
อืม ปกป้องไปก่อนปกป้องไปก่อน
อติที่เห็นไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะพี่แป้ง
ไม่ใช่การละ
ทำ
ไม่ใช่การละอย่างนี้
ในกดผิด
พี่ชายผมเหรอฮะฟลอเรน
พี่แป้งระวังพี่แป้งระวัง
อืม
ติโน่นี่มันตึงมากเลยเหรอวะพี่ไม้
ตีปลาไปก่อนไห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 นเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเราอยู่ตรงนี้ก่อน
จะเอาพี่แป้งอย่างเดียวเลย
เฮ้ยโอ้โ
เฮ้ยสวยสว
น้ำ
หยังโหด
ยสวยสวย
ดำหัว
เฮ้ย
อ่ะ
เอาคืนให้
ข้างล่างเขาฆ่าอีกแล้วเหรอ
โอ้ยกินงานยังโหดอ่ะ
สุดมากข้างบน
โอ้โห
เฮ้ยเขาเขาโหดเกินไปแล้วพี่จะไม่อยู่กับจุ๊บแจงแล้วนะอยู่กับจุ๊บแจงไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะ
ก็ทรงๆครับ จริง
เฮ้ยยังไงเนี่ย
เออพี่ไปเถอะพี่ไปพี่ไปไหนก็ได้ปะ
พี่กินผมมาช่วยพี่
โอ้ยโอ
พี่ไม้
้ย
ช็อตวีรบุรุษมาแล้วนะครับ
อุ้ยข้างล่างเขาดูมันอ่ะพี่แป้งระวัง
โอ้โห โอ้ยเรียบร้อยสุด
เฮ้ย
ต่อไป
โอเ
ยอด
เลย
ค
ลำตึง
ได้การแล้วในข่าวทีรีมาแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรกันเกิดขึ้นครับผมอยากจะดูการคิวของคุณมากเลยครับคุณกิตไงฮะ
ยอดพี่สุดยอดครับ ไม่มีอะไรให้ผมทำเลยครับพี่แป้งตอนนี้
บนหายครับบน
เฮ้ยขอขอ
เราไปข้างบนกันดีกว่าครับ
หาย
ตรงกลางขอตรงกลางสักตัวหนึ่งได้ไหมเมื่อกี้เห็นแหลมๆนิดนึงอ่ะ
ไหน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 ครับเฮ้ยข้างบนดีกว่าพี่แป้ง
เอ้ยบน
ตามผมมา
ๆรู้มา
มาอีกแล้ว
ตามผมมาข้างบนสอง
บนแล้ว
รายงานข่าวสดนะฮะอุ้ยรายงานข่าวสดจากด้านบน
ตัวข้างบนสองตัว มาเลยครับมาเลยครับข้างบนผมมาแล้วครับข้างบนผมมาแล้วครับ
มาแล้ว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  โอ้โอ้โหโอ้โหตาม
โอเคโอเคตาม ตาม
ตามครับตามผมยิงเข้าไปก่อน
พี่แป้งยิงโอเคสวย
พี่กินสวยพี่กินโอ้ยพี่กินสวย
อื
พี่กินสวยจริงสวยจริง
ม โอ้โห
ไปไปไปเราถ่ายป้อมเราจะได้ไปสนุกสนานกับเขาบ้างอยู่ตรงนี้เราเหมือนเราจำศีลมากเลยเราเราเหมือนออกบวช
เราตามคลิปไปเราตามคลิปไป โอเค รอป้อมนี้ก่อนเออ
ไม่ผมงงมากเลยทำไมมันไม่ขึ้นไปหาพี่แป้งมันลงมาหาผมทำไม
โอ้ย
เอฟ
เฮ้ย
ก็มันรู้
ซี
เรา
ไงมันมีคำว่าใจร้าวไงจุ๊บแจงลงล่างไปไปไป
ไง
โอ้ข้างล่างข้างล่างดูเดือดมากเลยครับ
ข้างล่างแม่งสู้กันไม่หยุดเลย
มีกันอยู่กี่คนครับเนี่ยตรงนั้นโอ้โห
สวย โอ้
อุ้ยข้าววางโคตรสวยเลยกิจสงกรานต์
มาแล้วครับ
เออว่ะใช่ท่า warp สงกรานต์นี่หว่าเมื่อกี้อลังจัด
วับกลับวับกลับสงกรานต์
เฮ้ยข้างบนข้างบนนี่เขามีประเด็นโอ้ยังไม่ทันได้ยิงอันติไปเลย
สวยจัด สวยมาก จะต้องเรียกกิจงายใหม่นะ
โอ้โห
จะจะเรียกเขาว่าพ่อพระเอก
เฮ้ยเขา
ฮีโร่เกินอ่ะ
เออฮีโร่เกินอ่ะ
เอ้ยเอ้ยแป้งแป้งแป้ง
เอ้ยมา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 พี่ระวังระวังแจงตีไปแล้ว
เฮ้ยปกป้องพี่ด้วย ปกป้องพี่อยาก
ไหวครับไหวสบายมากครับ
เอ
สวยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
้ ยสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้โหรดน้ำประดำหัวพร้อมฮิว
โอ้ฟาเลติโนแก ไม่รอดแน่ สเตอร์
แกฉันมาเอ้ามันทำไมไปแล้วเอ้า
จัดไปจัดจัดจัด
ทำไมไม่อยู่ทางขวาเฉยเลยอะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนตามมี
เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวพุ่งไป
ระวัง
คนตามมีคน
มันมีตัวพุ่งไปครับ
ว้าย
นี่ไงนี่
อ้าวเต็ม
ไม่ได้
แน่
หน้า
จะรับให้จะโดน
อะไรวะนะ
วิ่งมายิงวิ่งมาโดนยิงพอดี
มันเร็วมากนะ อันติมาครับอันติมา
โอ้ย
เสิร์ฟให้ครับ
โอ้แจงเจ็บโอ้โหแจงตาย
อึ้ง
อ้าวโดนแล้วโดนแล้ว
เฮ้ย
พี่แป้งยิงมันเลยไหว
พี่จะไม่ยอม
ยิงเลยยิงเลยนั่นแหล
พี่จะไม่ยอม
นี่แน่
ะ
สวยสวยสวย
โอ้
เ
สวย
ยโอ้ย
ออพี่บอกแล้วพี่จะไม่ยอมจุ๊บแจงจุ๊บแจง
โอ้
สวยแกมาทำพี่แป้ง
ไม่ได้ตายอีกแล้ว
ไอ้เออกู
อ่ะ
พี่ใจร้าวมาแล้ว
แวนมาแล้วกูแวนมาแล้ว
โอ้แจงโดนชนพี่
เออแก้แค้นให้พี่ทีแก้แค้นเอ
เออสุดยอดไอ้เหลาโอ้กินโอ้โหกินงานพลาดไปแล้ว
อ ไปครับแมวของใจร้าวครับ
ไปเร็วพี่ไม้จัดการมันมันอาจจะทำพี่แป้ง
เออ
ส่งส่งส่ง
เออ
เอามันมันเจ็บแป๊บแป๊บมันจะเข้ามันจะเข้าไปแล้ว
เก่งไป
โอ้ท่า
โอ้โหมีวาร์ป
นั่นไง
วาร์ปพี่ยังไม่สวยเลยดูนี่พี่
โชว์ด้วย
อุ้ยอุ้ย
happy สงกรานต์
นี่แฮปปี้สงกรานต์
อุ้ยแฮปปี้สงกรานต์โคตรสวย
สวยมาก
พี่ทำทำไงถึงได้ครับเนี่ย
ข้างล่างข้างล่าง
ทำกิจกรรมไงครับ
โอ
อ๋อ้
ถูกต้องแล้วทุกคนทำกิจกรรมสงกรานต์ตอนนี้นะคะรับไอเทมฟรีน่ารักน่ารักเต็มไปหมดเลย
พี่ป้อมเราโดนข้างล่างนะ
อุ้ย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 
อุ้ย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 เอาไงเอาไงพี่ไม้
เฮ้ย มาไงอ่ะ
อีกไม่ต้องพี่จัดการโซโล่เองหรอกไหม
เกิดอะไรขึ้นมีประเด็น
โอเคโอเคผมมองผมมองผมดูเฉยๆใช่ไหม
มีประเด็นอะไรกันเกิดขึ้นตรงนั้นครับ
เอาว่ะ
ผมยิงไปก่อนเลยผมยิงไปก่อนเลย
เอาว่ะ
เอาว่ากินเดียวอ่ะ
ตึงตึงลำตึงแต่ช่วยเพื่อนด้วย
โอ้ย
โอ้ยแป้ง
เฮ้ย
ตาย
ระวังแป้งระวัง
มาแล้วมาแล้วยิงฆ่านะครับนะฆ่านะครับ
ไปพี่ไม้ไปต่อไปต่อไปต่อ
บน บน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 
ไปต่อยาวๆไปต่อยาวๆเหมือนผม
ผมจะบนให้
เฮ้ย
พี่ตอนนี้ยาวมาก
ไปอีกพี่ไม้อย่างนั้น
พี่กิตเอาบนให้หน่อยบนไหนป้อมบน
เคียว
รอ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 เดี๋ยวผมป้อมกลางเองผมป้อมกลางเอง
อุ้ยป้อมเราถ่ายโดนถ่ายไม่เหลือแต่เขาแอบมาหล่อยป้อมเราอ่ะ
ไปเลยอันดับหนึ่งแห่งประเทศไทย
ไปเลยพี่ไม้ถึงเวลาโชว์ผลงานแล้วพี่
โอ้ยตัวนี้ไปแล้ว สู้ สู้
โชว์
สู้
เอาผลงานไปนี่ยิงไปหนึ่งดอกเอ
นี่ไง
โอ้
อ
ย
ช่วยด้วย
แอบยิง
นี่ไง
แอบยิงให้รู้ว่ายิง
ยิงไปพี่แป้งสวยครับ
นี่เป็นไงล่ะสวย เขาเรียกว่ายิงนอกบ้าน
เอาเอา
ต้องการกำลังเสริมครับต้องการอ้า
มาไงมาไงอืมเอ้ยไป
ปึ๊บนี่ ผมจะไม่ยอม
อุ้ยสวย
พันอืมช่วยด้วยฮะ
ผมจะไม่ยอมคุณ โอ้ยแล้ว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 
แล้วลากลากลากอ่ะ
เห็นแล้ว นี่ไงพี่กิตอีโมจิจิ๊บจิ๊บนี่เราใส่จิ๊บจิ๊บ
สวยสวย ได้ได้กันไป
ไหน
ใส่เขาด้วยเป็นไงเท่ปะ
อ่ะโอ้โห
พี่ระวังนะกลางไปนะ
จิบจิบใส่เขาซะด้วยอย่างตึง
อ่า
โดนกลางโดนน่าจะโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไปบน
ไถ
ข้างบนข้างบนที่เขามีประเด็นอะไรครับคุณมีประเด็นอะไรกันครับ
ไปบนบนไหม
กลางโดนไถฮะ
คุณจะคุณจะให้ตีเขาเขาจะเข้าบ้านคุณก็ไม่ให้เขาเข้านะ
โอ้โห
ผมโดนแล้วพี่ด้วยโอ้
พี่กลางโดนนะกลางโดนไถ
อ่ะ
เราลืมปะเราเราเรา
นี่มัน
นี่มัน
เราฆ่า
ตะวันตก
ตะวันตก
กันจนแบบ
เปล่า
ปะเนี่ยเฮ้ยมันหมิ่นผมพี่ไม้เกิดอะไรขึ้น florentino อันดับหนึ่งของฉัน
ว่าสนุกสนานมากเกินไป ไม่ไม่อยู่กับเราแล้ว
วู้ฮู้
พูดผิดอ่ะ
ไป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 ตอนนี้ เรารวมตัวกันเรารวมตัวกัน
โหผมเพิ่งมาเห็นดีเจอหลาดล่อไปสิบห้าตัวแล้ว
อย่างมันอย่างมัน
วันนี้ตลาดค่าเก่งจริง
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้วครับเลนกลางครับผม
ปล่อยกลางเลย
อุ้ยมีคนเขายิงอะไรมา
โอเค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  ตอนนี้เขากำลัง
ผมมาผมแทงเองลุยเลยพี่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่แป้งช่วยอยู่
พี่
เอาเลย
แก้แค้นแก้แค้นให้พี่
อื้อ
ฮึบ
นั่นแหละนั่นแหละเออเอาเอาเอามันให้หมดเอามันให้หมด
ฮึบ ฮึบ
เอามันให้หมดแล้วบุกเข้าไปในบ้าน
อุ้ยจะตาย
อือหืออือหือ สุดยอดครับกดไลค์กดไลค์เฟี้ยวมาก
ตามทางสตรีมเมอร์เหรอ
เฮ้ยเราสามทางดีกว่าเราสามทางดีกว่า
พี่ยิงมังกรให้แล้วนะ ไปมายิง
โอ้พี่กิตเฟี้ยวเกินอะตีมังกรด้วยตัวคนเดียว
เอาก็ ไม่ใช่ยิงรอแป้งไง
มาแล้ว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 
อืม
เออพี่ไม้ช่วยด้วยมีคนซิ่งมาหาผม
โต๊ะ
เอาเลย
มันโค้งมาแล้ว
เอ้ยใครก็ได้
เนี่ยแก
ใครก็ได้ช่วยเอา
ไม่ฉันจะแก้แค้นให้กินไง
แรสเราตายแล้ว
แก้แค้นให้ฉันด้วย
เพื่อนแรสเราตายแล้ว
เขาตีกันอยู่เขาตีอยู่อ่ะ
เฮือเฮือ
เราจะไปล้างแค้น
เฮือ
ไปใจแล้ว
เฮือ
เราจะไปล้างแค้น
โดนใจแล้วโดนลุมใจแล้วโดนลุม
เฮือ
เอ้ย
แก
ไปแล้ว
ทำเพื่อของฉัน
เอ้ย หนึ่งสามพี่ไม้
นี่นะ
อะไรกันครับเนี่ย
ไม่ยอม
เอาอันตีของฉันไปฉันมาแล้ว
ใช่หรือเปล่า
โอ้ยพี่แม่
พี่
อุ้ยอย่าง
ไปเลยพี่ต่อ
มาแล้ว
ตึงโอ้โห
ต่อ
ใจแล้วพี่มา
สุดยอด
ต่อ
แล้ว
นี่มันใช่ฟลอเรนติโน่
ไม่รอดหรอก
ห้าสิบบาทวันนั้นจริงๆหรือเปล่า
ฉันจะไม่ยอม ฉันจะไม่ยอม ให้ใครฆ่ากิจไง
อือ
ทีมของพวกเรา
แล้วก็
โอเค
แกเอาเพื่อนฉัน
จิ๊บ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 เป็นไงครับผมส่งนกจิ๊บจิ๊บให้เขาด้วยครับ
งั้นดันป้อมบนนะ
เอาล่ะไหนๆเขาก็ตายแล้วฉันตีป้อมเลยนะเพื่อน
เอาเอาเลยพี่เอาเลยนี่พี่แม็กสู้เลยพี่ตัวอะไรมาหนึ่งตัว
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
อะไรพี่ตัวตัว
ว้ายมันมาแล้วมันมาแล
มาช่วยแล้ว
้ว
พี่ไม้ช่วยพี่ไม้ถอยทำไมพี่ไม้ต้องช่วย
พี่แม็กสู้ไหวไหวพี่ไหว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 
พี่ยังอยู่
สิ
ไหวไปไหวไปไหว
พี่เอาเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลย
เอ
ไปไหว
เอา
อย่า
โอ้โ
อ
ไปดูถูกฉันนะ
ห
อย่าไปดูถูกฉันนะคุณเทกี้
นี่แน
เออ่ เฮ้ยเจ๊ฆ่าได้เจ๊ไปซ้ำฆ่าได้
โอ้โห
จุ๊บแจงสุดยอดจุ๊บแจงสุดยอด พยายาม โอ้ไม่ ทุกคน เราต้องตีป้อม
ว่าว่ายังไง
อีกนิดเดียว
วิธีของสตรีมเมอร์หรือเปล่าพี่ไม้
เราพยายามอยู่
เราเป็น
วิถีสตรีมเมอร์ตีสามป้อมเหรอ
เราเป็นสตรีมเมอร์ตัวอย่างที่เราต้องถามทาง
สามทางเท่านั้นครับวิธีสตรีมเมอร์
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จัดไปครับแรส
โอ้ย
แรสกินดีจราดจัดไปครับเออ เรียบร้อยครับ
อุ้ยโดนมาเต็มๆโอ้โห
อุ้ยโคตรแรงอะ
เฮ้ยหมอนี่เขาบวกเข้ามาเลย
ไอ้หมอนี่มันดื้อดึงเอ
โอ้โห
อ
เย้
เรียบร้อย
เรียบร้อยวู้
ทำไมกันนะพอเรามาเล่นกับพวกเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแบบชนะง่ายเหลือเกินอ่ะ
เออจริงเอาจริงๆนะถ้าเกิดเราเราเล่นกันเองเราอาจจะพลิกเกมก็ได้นะพลิกจากชนะเป็นแพ้โอ้โหแล้วดูครับ
เออจริง
เอ็ม วี พี นะคะจะเป็นใครไม่ได้นอกจากกิจงายสกิล raz นะคะผม
โอ้สุดยอดตบมือให้เลย
อ่า
raz ดีจ
พ่อฮีโร
ขอบคุณครั่บ
ราดไงสุดยอดครับผมกดไลค์ให้เลยนะทุกคนเลยกดไลค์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 
เอาไปไลฟ์คนละคน